โอ้โหกอดน้องหน่อยสิกอดคอน้องหน่อย สวัสดีจ้ามาพบมาพ่อกับแม่เอม่าเองเด้อ ตอนนี้เที่ยงกว่าๆพาเด็กน้อยมาเล่น ทะเลลมแห้งแห้ง คนกับมาเล่นอันนั้นหลายหลายอ่ะ windsurf ลมแห้ง เออแดดออกแล้วหน่อยนึงเดือน
คอยก็บ่เคยเห็น
ที่แรกความรักของแม่แบบว่าลืมคาวอ่ะ
ป้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
เอ็มม่าทำประจำห่มผ้าเล่นน้ำทะเล
แม่ใส่ยากาไหมไม่เอายากาไม่ได้ใส่ไหมลูก ใส่ยากาดีกว่าลูกนั่นยังไม่ได้วิ่งเช็ดลูก เออวิ่งเช็ดลูกวิ่งเช็ด
จ้าแม่น
ผมร่วมเล่นน้ำ
เอ็มม่าหนูทำบ่อยไหมบอกว่าผมเล่นน้ำอ่ะทำบ่อยหรือไม่บ่อย ตีนเฟิร์ม แมน โอ้ตีนคือเฟิร์มเงี้ยเนี่ย ป้าเดือนกินผักโน่นป้าเดือนกินผักเก่งมากเลย
จอยหนาวได้จอย
เอาไปมาได้กินดีกว่า ลมแห้งง่ายกินไปเล่นหมองไม้ไปเล่นทุ่งเนสแคมปิ้งหมองบ้านแม่เอมาที่พักกะลินหมู่บ้านนี่แหละง่ายหมองไปเถอะ
En, to, tre, hopp.
เอาเดี๋ยวของที่นี่ของ
ไปเรียนไป
เออ
En, to, tre, hopp. En, to, tre, hopp. En, tre, hopp. มาทามาทามาบาฟีมาลูก คนเริ่มมาแล้วได้แบบนั้นเลย
ง่ายทับแล้วไปเล่นหมองไม้ บ้านอีน้องกุ้งอ่ะเห็นปะ บ้านอีน้องกุ้งอยู่นี่ มาก็เศร้าเมื่อยถ่ายรูปไปน้ำวิดีโอไปน้ำเศร้าเมื่อยไปน้ำ หนูน่ารักหนูน่ารักหนูน่ารักมากเลย มาถึงที่เก่าของเมื่อวานเวลามา ออกมาจากกันรันดาฟัสตาแล้วมาเล่นที่ต่อ น้ำทะเลก็คืองามกำลังลงนั่นแหละแต่ว่าก็ใส่งามมันกำลังขึ้น น้ำทะเลกำลังลงเด้อ แต่ว่ามือนี้คนไปหลายแล้วเมื่อวานนี่หลายอยู่ คนหนีไปทางอื่นหลายแล้วเต้นบ่มีแล้ว อันนั้นยืมของเขาเขาลืมไว้เอ็มม่านั่น เนี่ยให้หนูช่วยยกไหมล่ะเดี๋ยว ช่วยยกไหม โอ้ยล้มตามมาจากอันฟาสตาเมื่อกี้ล้มหน่อยนึงมันนี่ล้มแห้ง จะไม่ยอม
ไม่น่ารักเลย
เอาลอยไปแล้วบัดนี้ลอยไปแล้ว
อีก1 ชั่วโมงมาแล้วลูกนะ
ไหม
1 ชั่วโมงก็ออกจากนี้
เออนานอยู่นานอยู่ได้อยู่1 ชั่วโมง เอาไหมไม่เอาไม่เอานะเนี่ย กินฮอทดอกไม่ได้ค่ะกินฮอทดอกก่อน เอาบอก มาเล่น ไปเลย ไปเล่นต่อไปเล่นโทรศัพท์ต่อ มาสิ
แล้วให้เราใส่กางเกงไหมลูก
อ้าวทำไมมาติดฝั่งตรงนี้ล่ะโอ๊ย แก้วไหลมากับลม ห่วงยางน้อยที่เอาตั้งแก้วนะแม่ น้อยใส่จีสติง ได้แล้วป่ะ ที่แรกว่าเห็นลมมันพัดมาทางตะลิง เห็นมันลม มันพัดมาตะลิงแหมปัจจุบันมันพัดออกไปโอ้ย ได้แล้วประเดี๋ยวอันนึงอยู่ทางหุ่น เข็มมันบ่
เค็มอีกกูเล่นไงเอ็มมาหาสมัครอีกกูเล่นไง
พาเด็กน้อยไปเล่นแล้วก็พาไปเล่นมองเล่นพูนทาง อยากนั่งเก้าอี้จะนั่งได้ไหมนี่เก้าอี้ใหญ่มากเลย แดดออกหุ่นที่เจ้าเห็นบ่เพิ่งยอดเขา มึงได้น้อยเตะบอลกัน เปิด9 โมงปิด5 ทุ่ม กับแคมปิ้ง โอ้โหใส่ชุดว่ายน้ำเตะบอลเท่แต่ว่า <laughs> ใส่ชุดว่ายน้ำแต่ว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตให้เจ้าเคยเห็นบอนั่น เดือนแล้วก็คิดฮอดผัวแล้วเรามาหลายมือแล้วก็โทรหาผัวเรา คิดฮอดผัวแล้วก็ได้จ้าลูก
Jeg kan leke fotball med mamma.
เออเล่นได้น้อยนึงอยู่ เตะบอลกับลูกกันเด้อ เตะบอลกับเด็กน้อยกันเด้อ ยอดเตะเข้าของพ่อเข็มแล้ว มามาเร็วมาเร็ว
Ok, kan vi bare en i på laget til mamma min. Ok, det varของแม่แล้วก็อันของ โอเคอันนั้นเป็นของเราแล้วก็อันนั้นโอเค
ไปวิ่งเอากับแม่ที่ทะเลนู่น ไม่พูดบอกน้อง ย้อนอยากได้เงินไปหยอดเล่นอัน รถจก บอกแบบห้องครัวอันนี้นะเออนะ บักโถกเทกบ้านเฮาก็มีแล้วนี่บักโถกเทก นั่นน่ะมา เขาก็มีหม่องกันเล็กน้อยเล่นเนาะหน้าห้อนก็ได้โอ้แคมปิ้งเนี่ย รถจกน้อยรถจกใหญ่ <laughs> อยู่นะสลิปเลยลูก เห็นสิทำใหม่ทำใหม่ มากก็อยากให้เบิ้งโอ้ย โอ้ อาทำไปลูก
Jeg sa ikke slipp! Det er hun som slipper. Du må ikke slippe meg. Gå ned.
<laughs> ไปจับให้ยอนหน่อยทีไปยอนไม่มีคนจับให้แล้ว กลับบ้านเลย ฮะ จ้า สุกแล้วหลานว่าอันนี้ป้าเดือนเอาให้เงินไป
Jeg fikk en 250
เงินให้เพิ่นไปเที่ยว
og en hundrelapp og 200
เที่ยวทนแหม แต่แม่เอาให้หยอดกระปุก
Jeg setter meg
แม่เสียเงินแม่ใส่เอง
Og jeg må gjøre det i så det så har vi mye penger.
เก่งลูกเก่ง อยากไปทำใบขับขี่ใช่ไหม
Nei, men ødelagt.
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ธนาคารเขาไม่ว่าหรอก มาไปเก็บในห้องนอนค่ะ เก่งมากลูก เอาส้นกัน หมักเห็ดหยอกเลย อันยันเหนือครับ พี่โยนแล้วก็เอมม่าอยากกินโกโก้ปั่นก่อนจะเข้านอนมาซ่านแม่เอมม่าจะเลยเห็ดให้
Fikk du den da? Jeg fikk sånn. Ta her.
เขียว
Jeg fikk en sånn
ยิ้มไหมโยนมาให้น้าเข็มดูหน่อยหันมาดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนเอ็มม่าจะใส่อันนี้
ถามน้องด้วยน้องอยากใส่ไหมนะ
Kan jeg på? Skål.
ได้ยินไหมน้องบอกหน่อยโยน
ครับ
น้องพูดอะไรเมื่อกี้นี่โยน
Skål.
สกอนน้องบอกเอมม่า ชนแก้วสั่น จอยว่าชนแก้ว เป็นจะคิดเทย้อน เอ็มมา ปิดคลิปให้แม่หน่อย
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วนะจ๊ะไม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปนี้กับพ่อซันนี่เนี่ย ขอบคุณค่ะที่ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูเอ็มม่านะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้ากุณะบ๊ายบาย
ปิดคลิปปิดคลิป น่ารัก
เดี๋ยว
มาก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ต้องปิดคลิปให้แม่ด้วยเหรอสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Hva er det?